สวัสดีครับ WinWin Channel กับนิยายเรื่อง ฉันแค่อยากเล่นเกมเงียบๆ เท่านั้น ตอนที่ 12 ผลกระทบ ทำไมกันล่ะ โจวเหวินถามฟางหลัวซีพร้อมมองเข้าไปในดวงตา ฟางหลัวซีไม่กล้าสบสายตาโจวเหวินตรงๆ เธอส่ายหัวแล้วพูด อย่าถามฉันเลย ฉันขอโทษด้วยละกัน โจวเหวินยิ้มเจื่อนๆ ก่อนที่จะยื่นมือออกไปที่หัวของฟางหลัวซี ก่อนที่เขาจะลูบผมของเธอแล้วพูด ขอโทษนะ ฉันรู้แล้วล่ะ ว่าคงมีคนมีเรื่องกับฉันสิท่า ฉันคงทำให้ทั้งเธอ ฉีเฉียงตง กับหลี่ฉีลำบากแล้วสิท่า แล้วตอนนี้ยังจะต้องให้เธอลำบากหาเพื่อนร่วมทีมใหม่อีก พวกเธอต้องทำคะแนนให้ดีๆนะ อย่าทำให้ฉันผิดหวัง อ้อ ฝากขอโทษฉีเฉียงตงกับหลี่ฉีด้วยนะ ฟางหลัวซีมองโจวเหวินด้วยสีหน้าที่รู้สึกผิด รู้สึกแย่ มันเป็นความรู้สึกที่ประหลาด เอาเถอะ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวฉันจัดการได้เองแหละนะ โจวเหวินปล่อยมือก่อนจะหันหลังจากไป ฟางหลัวซียืนมองแผ่นหลังของโจวเหวินอยู่ตรงนั้น ตอนที่โจวเหวินเดินจากไปแล้ว เธอกำหมัดแน่นแล้วพูดออกมาด้วยร่างกายที่สั่นเทา โจวเหวิน ฉันไม่รู้หรอกนะ ว่านายไปหาเรื่องอะไรใครไว้ แต่คนที่นายไปมีเรื่องด้วย เป็นคนที่มีอิทธิพลมากนะ ระวังตัวให้ดี โจวเหวินไม่ได้พูดอะไรตอบกลับมา เพียงแค่หันกลับมายิ้มให้เธอก่อนจะเดินจากไป โจวเหวินรู้ดีว่าเวลาของเขาใกล้จะหมดแล้ว ตระกูลของหลี่ฉีก็ออกจะธรรมดา แต่ตระกูลของถีเฉียงตงนั้นเป็นตระกูลใหญ่ พ่อของฟางหลัวซีเองก็เป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงในเมืองนี้ ต่างก็มีเส้นสายและอิทธิพลมาก การที่จะบังคับให้ทั้งสามคนนั้นทำอะไรสักอย่างที่ต้องการนั้น คนที่อยู่เบื้องหลังต้องเป็นคนที่ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน โจวเหวินไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าตัวเขาจะไปหาเรื่องใคร แต่มันก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการย้ายโรงเรียนของแม่สาวเงียบก็ได้ พอโจวเหวินคิดได้แบบนั้น เขาก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เพื่อที่จะโทรหาพ่อ กะจะถามเรื่องที่พ่อของเขาเคยไปหาเรื่องใครไว้หรือเปล่า แต่ถึงอย่างนั้นเขากลับโทรไม่ได้ พ่อของเขาไม่ได้เปิดโทรศัพท์ เขาไม่รู้ว่าพ่อของเขากำลังทำอะไรอยู่ ถึงมาปิดโทรศัพท์กลางวันแสกๆแบบนี้ โจวเหวินวางสายแล้วคิดว่าจะทำยังไงต่อไปดี ตอนนี้ที่สำคัญที่สุดหานักเรียน3คนที่จะมาเข้าร่วมทีม ในการทดสอบภาคสนามให้ได้ โจวเหวินขมวดคิ้ว การทดสอบภาคสนามนั้น เป็นวิชาหนึ่งที่นับคะแนนในการสอบเข้ามหาลัย การทดสอบนั้นจะจัดขึ้นในพื้นที่ต่างมิติ ถึงแม้ว่าพื้นที่ต่างมิตินั้นจะถูกมนุษย์เข้าควบคุมได้แล้ว มันเลยไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่ แต่มันก็ยังคงมีคนบาดเจ็บและตายมากมายในการทดสอบแต่ละปี เพราะงั้นการทดสอบภาคสนามจึงเป็นไปโดยสมัครใจเท่านั้น และต้องเข้าไปเป็นทีมอีกด้วย โจวเหวินเองก็ไม่รู้ว่าทำไมสมาพันธ์แห่งโลกถึงเลือกใช้วิธีการทดสอบแบบนี้ เพราะในเมื่อการทดสอบทุกปีมีคนตายทุกปี ทางสมาพันธ์ก็โดนสื่อต่างๆโจมตีรอบด้าน แต่การทดสอบก็ยังดำเนินต่อไปในทุกๆปี ไม่มีท่าทีจะเปลี่ยนแปลงอย่างใด โจวเหวินนั้นไม่แคร์เรื่องอันตรายอยู่แล้ว ด้วยกำลังของเขาในตอนนี้ ถ้าเขาได้เข้าร่วมการทดสอบ ยังไงเขาก็ได้คะแนนดีๆแน่ๆ แต่ถึงอย่างนั้น ข้อกำหนดก็บอกไว้ชัดเจนว่าต้องมีทีม4คนเท่านั้น ถึงจะเข้าร่วมการทดสอบได้ เพราะงั้นก่อนที่จะถึงวันสอบ เขาต้องหานักเรียนมาเพิ่มอีก3คน ที่จะยอมมาร่วมทีมกับเขาให้ได้ ตอนนี้เหลือเวลาไม่กี่วันแล้ว นักเรียนที่มีอยู่ตอนนี้ก็น่าจะมีทีมของตัวเองหมดแล้วด้วย แล้วฉันจะไปหาคนจากไหนเพิ่มมาอีก3คน โจวเหวินเริ่มเครียด เดิมทีเขาแค่อยากได้มหาลัยดีๆ ที่งานมั่นคง แล้วก็ได้เล่นเกมอย่างสงบสุขไปวันๆเท่านั้น แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าคนไม่อยากให้เขาสงบสุขเท่าไหร่ โจวเหวินมากับครูหน่อย โจวเหวินเปิดประตูเข้าห้องเรียน ก่อนจะโดนหยุดด้วยอาจารย์ยี่ชิวไป สีหน้าของยี่ชิวไปดูเครียดๆ เขากลับไปที่ออฟฟิศของเขาพร้อมกับโจวเหวิน แล้วล็อกประตูห้องปิดหน้าต่างให้แน่น ก่อนจะพูดกับโจวเหวิน โจวเหวิน นายรู้จักอันโดจุนไหม ใครกันครับ โจวเหวินถาม อันโดจุนเป็นตำแหน่งอันทรงเกียรติในระบบราชการ ชื่อจริงๆของเขาคืออันเทียนโจ นายรู้จักหรือเปล่า ไม่รู้จักครับ โจวเหวินส่ายหัวทันที ยี่ชิวไป่มองหน้าโจวเหวินแล้วรู้ทันทีว่าเขาไม่ได้โกหก ยี่ชิวไป่ทำหน้าสงสัยก่อนจะพูด นี่ไม่แปลกเกินไปเหรอ นายไม่รู้จักอันโดจุน แล้วทำไมเขาถึงพูดถึงนายตอนที่เขามาเยี่ยมเมืองนี้ล่ะ เขาพูดว่าไงเหรอครับ โจวเหวินเริ่มพอจะเข้าใจสถานการณ์ ว่าทำไมทั้งสามคนจู่ๆถึงออกจากทีมไป มันต้องเกี่ยวข้องกับอันเทียนโจนี้แน่ๆ ยี่ชิวไป่ยิ้มแห้งๆ ฉันเป็นแค่อาจารย์ ฉันเข้าถึงคนพวกนั้นไม่ได้หรอก ฉันก็แค่ได้ยินผอ.พูดถึงคนคนนั้นขึ้นมา สมาพันธ์โลกนั้นแบ่งออกเป็นสี่เขตแดนใหญ่ๆ ตั้งแต่ตะวันออกเฉียงใต้ไล่ไปถึงตะวันตกเฉียงเหนือ เมืองของเราเป็นแค่พื้นที่เล็กๆในเขตตะวันออกเท่านั้น อันโดจุน ไม่สิ อันเทียนโจเองก็หนุ่มมาก แต่เขาเกิดในตระกูลชื่อดัง เขามีตำแหน่งสูงๆตั้งแต่อายุ20แล้ว เขาเองก็เป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงในเขตทหารตะวันออกอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นคนใหญ่คนโตเลย แล้วทำไมเขาถึงมาระบุเจาะจงกับเด็กเล็กๆในเมืองนี้ อาจารย์หมายความว่าอันเทียนโจคนนั้นกำลังหมายหัวผมอยู่งั้นเหรอครับ โจวเหวินขมวดคิ้ว บางทีอาจจะไม่ใช่นายโดยตรงหรอก แต่การที่คนที่เกี่ยวข้องกับกองทัพพูดแบบนั้น มันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ ยี่ชิวไป่พูด เจ้าหน้าที่ระดับสูงของกองทัพ เขาจะไม่รู้เลยเหรอครับว่าคำพูดของตัวเองมันจะทำลายอนาคตของเด็กมัธยมคนหนึ่งได้น่ะ โจวเหวินพูด หรือว่าอันโดจุนคนนั้นจะเกี่ยวข้องกับอันจิ้ง ดูเหมือนว่าจะใช่นะล่ะ แต่ฉันไม่รู้ว่าพวกเขาเกี่ยวข้องกันยังไงหรอกนะ ยี่ชิวไป่คิดแล้วพูด เดี๋ยวค่อยหารือเรื่องนี้ทีหลังก็ยังทัน ตอนนี้ที่สำคัญที่สุดคือ ให้นายหาทีมเข้าร่วมการทดสอบให้ได้ก่อน อีกแค่2วันก็จะหมดเขตรับสมัครแล้ว เดี๋ยวจะไม่ทันการเอา โจวเหวินพูดแบบช่วยไม่ได้ มันก็ควรจะเป็นแบบนั้นแหละครับ แต่ตอนนี้คนที่จะเข้าทดสอบน่าจะมีทีมกันหมดแล้ว ผมจะไปหาคนมาจากไหนกันล่ะครับ แล้วถึงแม้จะหาคนได้ ก็มีโอกาสที่จะโดนทิ้งสูงมากด้วย ทีมล้มแบบนี้รอบที่สองไม่ได้แล้วนะครับ เพราะงั้นเพื่อนร่วมทีมที่นายต้องการเลยเป็นนักเรียนธรรมดาไม่ได้ไงล่ะ ยี่ชิวไป่ออกความเห็น ไม่ใช่นักเรียนธรรมดาเหรอครับ โจวเหวินหันกลับมามอง เหมือนกับว่าไม่เข้าใจที่ยี่ชิวไป่พูด ยี่ชิวไป่ถอนหายใจ การทดสอบปกติต้องใช้นักเรียนสี่คนแบบสมัครใจ กฎนี้มันมีช่องโหว่ในตัวของมันเองอยู่น่ะ แต่ทางรัฐก็ยังยืนยันที่จะใช้กฎนี้ต่อไป มันไม่เคยเปลี่ยนมาเป็น10 ปีแล้ว ด้วยกฎแบบนี้ทำให้นักเรียนที่ไม่ค่อยเก่งหลายๆคน ถ้ามีเพื่อนร่วมทีมเก่งๆมาคอยแบก พวกเขาก็จะได้คะแนนออกมาดีตามไปด้วย โดยไม่ต้องพึ่งแรงของตัวเองเลย เรามีนักเรียนที่ชื่อหลี่ซวนอยู่ในโรงเรียน เขายอมร่วมทีมกับนายแน่ๆ แต่แลกมาด้วยการที่นายจะต้องแบกเขาให้ได้คะแนนดีๆ แล้วนายต้องทำให้เขาโดดเด่นที่สุดในทีมให้ได้ อาจารย์หมายความว่าให้ผมหาคะแนนมาป้อนให้หลี่ซวนงั้นเหรอครับ โจวเหวินไม่ได้โง่ เขาเลยเข้าใจที่ยี่ชิวไป่พูดได้ดี ถ้าเป็นปกตินายไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นเลย แต่ตอนนี้นายหาทีมไม่ได้ เพราะงั้นทางนี้เป็นทางเลือกสุดท้าย อย่างน้อยก็ดีกว่าไม่ได้เข้าสอบแหละนะ ยี่ชิวไป่พูด โจวเหวินเองก็ไม่ใช่คนขี้ลังเล เขาเลยไม่ได้ติดใจอะไร เขาพูดหลังจากคิด ขอบคุณที่ช่วยครับ แต่เรามีนักเรียนที่ชื่อหลี่ซวนจริงเหรอครับ โรงเรียนนี้ก็ไม่ได้ใหญ่อะไร แต่ทำไมโจวเหวินไม่เคยได้ยินชื่อนี้เลย หลี่ซวนเป็นนักเรียนของเราแหละ แต่เขากำลังจะลาออก ส่งใบลาออกมาแล้ว เขาเลยไม่ได้มาโรงเรียนอีก นายไม่รู้จักก็ไม่แปลก แม้แต่ครูเองยังรู้จักกันน้อยมากเลย ยี่ชิวไป่ยิ้ม เอาง่ายๆ การหาทีมคนแรกเนี่ยแหละยากที่สุด ที่เหลือเดี๋ยวมันก็ตามมาเอง ครับ ก็ผ่านไปอีกหนึ่งตอนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ